มาละไอคิดถึงซ้ำเศร้า คนงามเอ่ยบ่มีแปะปันปีนเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นใจประสงค์ไม้มันเจ้ายอดสู้พออยากแบ่งของความดอกไปหาแก้มปลาบ่เห็นใจอายแน่
เขาไม่ให้ใครไปแล้วมั้งนะ ตาเจมอะ
คนงามเอ่ย
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมและคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดี
แต่ว่าไม่มีใครโทรเลยนะ ไอ้นั่นนะแบบชอบ อะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
ๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่เนื้อกลอย
แล้วมันจะเบียดกันเพื่อ รถเก๋งสีดำเนี่ย มันคือรถมันเล็กแต่ทำอะไรก็ได้
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดี
ซื้อแต่ของดอง กับไอ้นั่น กับอะไรว่าจำไม่ได้แล้ว กับไอ้ของเองอ่ะ
ๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่เนื้อกลอย
กูจะกินน้ำแล้วมันจะเข้ามาทำไมน้ำแข็งก้อนนี้กูอุตส่าห์หลบมันจะขึ้นมาให้กูกินไม่ให้กูกินน้ำ
โอ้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 
เอาเข้าไปเอาแล้วกูจะได้กินไหมวันนี้เอา
โอ้
อุ้ย
โอ้
ค่อยๆเอ็ด
โอ้โอ้
ค่อยๆหยอดหน่อยตัว
โอ้โอ้
น้ำไม่ได้หัวจะเพชรเลย
โอ้โอ้ โอ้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 ละนอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ละนอโอ้
ลำบากเว้ย
คนงามเอ่ย
ทำมาใส่อารมณ์ด่าไม่ ไม่รู้จะให้ไป
โอ้ยหนอกันมันเจ้าเธอได้มีคู่สอง
เรารำคาญเรา ค่ารถบอก
งามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอายสิเฮ็ดสู่คืนนอนตื่นมาละไอายคิดถึงซ้ำเศร้า คนงามเอ่ย
เอแต่เราตรงเวลา
บ่มีแปะปันปีนเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นใจประสงค์ไม้มันเจ้ายอดสู้พออยากแบ่งของความดอกไปหาแก้มปลาบ่เห็นใจอายแน
จะให้เราไปขับรถพ่วงแต่ว่า ประมาณที่มันจะ จะให้เราไปขับรถพ่วง
่ คนงามเอ่ย
จะให้เราไปหัดว่า2 วันก็เป็นใครจะขับได้เราไม่ไหวหรอกวะ ไปขับขี่เราไม่ถึงเราบอกเราไม่ไหว ขับรถพ่วงที่ไหนอะระยองอะตรงไหนแต่ ไม่ใช่เรื่องของเรานะไม่ได้สนใจหรอกรู้แค่นั้นพอ
One,
เอารถพ่วงระยองอะไรอ่ะ
two, three, five.
รถชนระยองอะไรไม่รู้ว่า
โย
ไม่แล้วคุยกันยังไงก็ไม่คุยกับเขาแล้วมาถามใครเขาจะรู้ได้ไง
คุยทำไม
คืองามแท้
เข้าพ่วง หน้าเข้าแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเขาขับแทนใครไม่รู้ระยองรถพ่วงรถหัวลาก
บอกเล็ก
อ๋อ เขาว่าตอนนั้นก็พอดีเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะโรถไม่ได้ไปก็ให้หาคนขับเลยเขาให้ตอนนั้นวิ่งเกมทีแทน ทีนี้เขาไม่อยากไป
พอกันโดนคนไข้เป็นจังใดคือพ่อแท้
ได้เงินน้อยเดือน 15,000 ก็เลยเอาอยู่ใกล้บ้านก็ 15,000 หมดแหละ
กลับมาแวะเมื่อบ้านเมื่อสงกรานต์ปีใหม่
แล้วบอกว่าถ้าอยากได้เงินเยอะๆก็ให้วิ่งไอ้นี่
เกือบให้ใจบ่หอดท้องเมื่อง่วงไปมองเห็นหน้า
วิ่งงานข่าวเอาดิ ผสมมาด้วยกันเด็ก ก็ดื้อ
ไม่กอดน้องลาเจ้าคือผู้งามแท้ว่า
อะไรก็ละแล้วจะให้เราทำอะไรเราช่วยได้แค่นี้
มีวาสนาได้คูณคิงเจ้า
เอา AMP อะไรอยู่นั่นเลย่
บ
กินได้แล้ว
อายไปเฮ็ดงานมาเมื่อทิมหน้าดอกฟ้าบ้านได้ขายข้าวปัดล้านเป็นค่าโดยสารจากบ้านเฮาอายยังจำได้ว่าเจ้าตอนนั้นยังเรียนอยู่ป
มันก็พูดยากนะคนดื้ออะแต่
.5 อายยังเหลียวแนมหน้ากี่โมงยังค่าดอกเล่มเล
ไม่เต็มบาทไอ้นัดสองอ่ะจะให้พูดอะไรได้
พอเวลาดอกเปลี่ยนไปอันใดอันใดก็เปลี่ยนเด้น้องสาวคนผู้เทกำลังสิจบมหาลัยมันเป็นไปได้จังใดเหลียวมองใดเจ้าก็นูนจนว่า
พอเราบอกอีกอย่างก็ไม่เอาอ่ะก็พูดยากอ่ะเออช่วยได้แค่นี้ คือเราช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยได้แค่นั้น
ถ้าออกกูจะเอาคนอื่นมาขับ
สวดจูนพูนหน้าผากเจ้าโอ้ยงามหลา
คือกักก็เท่ากับว่าเข้าใจว่ากักไม่เตะ
ย
กักทำไมอ่ะคนอื่นเขาเตรียมรอเสียบอยู่แล้ว
ไอ้กักอุ้ย เขาเอาตรงนี้ออกอีกแล้วเนาะ ตอนแรกไม่มีเนาะ เขาออกอีกแล้วนั่นนะ ที่เขาทำอะไรก็ได้เนี่ยนะ
อันเจ้ามีแฟนแล้วไปคนที่เขาอยู่ในใจถามแน่เด้ออายบอกแค่เลยอายบ่สนว่ามันสิโดนดอกสำใดมันพอสิหักเจ้าได้บ่สิบอกอีพ่อขายนะเอาลูกสาวลาแม่เจ้าอายอยากสิเอามาเฮ็ดแนวเขาจังสิเป็นแซวเสือเขาจังสิเป็นเนื้อคู่จังสิได้อยู่นำกันพอยามเศร้าไก่ขันอายสิฟัน
เนี่ยแถวเนี้ยเขาไล่หมดเลยอุ้ย หัวใจกำลังใจตาย ไม่ได้ไล่นะตกใจ เอาเลยอ่อยแล้วเนี่ย ไอ้เจ๊เดียวตกน้ำแล้วนะ นั่นแล้วก็ทำไปในนั้นเลยนะ เอาลงไปในสระเลย แล้วต่อไปรถจะกลายเป็นเรือ เคยเห็นรถเป็นเรือไหมเตื่อย หมายถึงว่า
ดักดนปื
ตีใบพัดไฟนะลอยได้
น
เออของแปลกๆทำ
โอ้
TikTok เล่นไหนต้อง TikTok เอาช้าๆเลยนะ เอาไปต้อง
ไว้ถ้าเจ้าตื่นเศร้า
เข้า ไปในเฟซก่อน
มานึ่งเขา สั่นดอกว่า
ตลกดีว่ะ ของแปลกๆกูชอบ ไหนวะ ไหนแล้ว
คืองามหลาย
ไหนวะเพลง โอ้ทันไหมวะ ทัน โอ้มัวรอโหลดเองรถขับเร็ว
อายไปเฮ็ดงานมาเมื่อที่หน้าดอกฟ้าบ้านได้ขายข้าวปัดล้านเป็นค่าโดยสารจากบ้านเฮาอายยังจำได้ว่าเจ้าตอนนั้นยังเรียนอยู่ป
เสร็จเว้ย ไม่ทัน แต่เยอะของดีๆ
.5 อายยังเหลียวแนมหน้ากี่โมงยังค่าดอกเล่มเลพอเวลาดอกเปลี่ยนไปอันใดอันใดก็เปลี่ยนเด้น้องสาวคนผู้เทกำลังสิจบมหาลัยมันเป็นไปได้จังใดเหลียวมองใดเจ้าก็นูนจนว่าสวดจูนพูนหน้าผากเจ้าโอ้ยงามหลา
ของแปลกๆก็ไม่ได้เสร็จมันลงเนี่ย รถวิ่งเร็วไง พอเราหาเพลงอยู่อะไร พอได้เพลงก็ต้องโหลดอีก แล้วฝั่งนู้นนะ ตรงที่ยายนั่นนะไป ของนะเขาจะออกไป ไอ้เดียว รู้ออกหมด ไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกเลยแต่ขนาดไอ้เนี่ยไอ้ที่กั้นนะไอ้ที่เป็นที่ว่ารถชนอะไรนะเขาจะเอาออกเลยอะ
ย
เอาออกหมดอะ นั่นแหละการปลูกดอกไม้ไว้นะดูลาดราวเขาจะยังไง ถ้าเขายังไม่นั่นถ้าเขาไม่ทำนะสมมตินะ
เจ้ามีแฟนแล้วไปคนที่เขาอยู่ในใจถามแน่ด้วยอายบอกแค่เลยอายบ่สนว่ามันสิดนดอกสำใด
แต่ก็จะเอาไอ้นั่นไป จะเอา ดอกไม้ เอาไอ้นั่นเอาต้นฝรั่งมาใส่ต้นละ 20 บาทเอาใน Shopee
มันพอสิหักเจ้าได้บ่สิบอกอีพ่อขายนะเอาลูกสาวลาแม่เจ้าอายอยากเอามาเฮ็ดแนวเขาจังสิเป็นแซวเสือเขาจังสิเป็นเนื้อคู่จังสิได้อยู่นำกันพ่อยามเศร้าไก่ขันอ้ายสิฟัน
พอก็ดูลาดราวเขาก่อนเขาจะยังไงกันเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็เอาออกหมดเห็นปะ แต่ยังไม่รู้เขาไง เอา บ้านเขาเรา บ้านเขาที่เขาอ่ะ เราก็ต้องดู ลาดเรา
ดอกต้นฟื
เดี๋ยวต่อไปมันก็ไปอยู่ในลงรถไปวิ่งในน้ำนั่นแหละหากระจาย
นโอ้ ไว้ถ้าเจ้าตื่นเช้า
เฮ้ย มันมีน้ำให้มึงมันมีน้ำให้มึงตกไปแล้วแต่นู้น
มาหนึ่งเข่า กันดอกว่า
มึงตกปลามันมีน้ำให้มึงตกเหรอมีแถวเนี้ยน่าจอดนอนเลยวันหลังเตยพามาจอดตรงนี้มั้งไง อากาศน่านอนว่ะเนี่ยเข้าลงตรงเนี้ย ก็ให้ไอ้ล่าให้นมสดไอ้ล่าไปเดินเล่นไม่ใช่อะไรหรอกแล้วกลับหัวตรงนี้พอดีเออหมาพามามั่งดิตรงน้ำท่าก็สบาย เนี่ยเอาตรงนี้มีสระด้วยเหรอ เฮ้ยตรงนี้น่าตกปลามาเลยเราไม่เคยมาตกตรงนี้นี่ลองดูไหม เออว่ะ ผักบุ้งก็มีหนู อุ้ยงามงามตรงนี้ไม่มีใครเก็บผักบุ้ง เออไอ้เตย มาฝั่งนี้มั้งไงฮะนะผักบุ้งเพียบเลยนะ ลองตกที่เตย ลองดูดิไม่มีคนตายด้วย ลองดูดิมาเกิดหวยเตยไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของเรื่องอ่ะกูจะมาเก็บผักบุ้งนั่นนะเพียบเลย บ้านเราก็ไม่เหลือแล้วเขากินกันหมดเดี๋ยวพอไปกูต้องปลูกแล้วมั้งทำแปลงปลูกผักไอ้นั่นผักบุ้งจีนยอดเขียวขาว
อ้าย
เม็ดก็ห่อละ 10 บาท 15 บาท
ข้าวสากเนี่ย
ยกลองปลูก
มันก็ยังคู่กันกับผี
ผักบุ้งมาปลูกได้ อะไรที่ปลูกไม่ได้ใครแต่ปลูกยายน้ำปั่นยังบอกเมื่อก่อนในสระเยอะแยะเดี๋ยวนี้บ้านเราไม่มีต้องปลูกกินแล้วนะบุ้ง
คือจั่งคำหมาก มันก็ยังคู่กันกับใบพลู น้องว่า
คนแถวนี้เขาก็ไม่รู้จะกินอะไรเขาก็จนกันทั้งนั้นนะเตยไม่ได้รวยอ่ะ
มันคือจั่งอ้ายกับน้องนี่ล่ะ ที่เกิดมาคู่กัน
เขาก็เก็บกันทุกวันเมื่อก่อนบ้านเราผักบุ้งเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่เหลือสักต้นเลย
ซั้นดอกหวา
ก็นั่นแหละแม่ก็เลย จะต้องปลูกยายน้ำปั่น
คือจังผีบ่สมข้าวสาก
ยายน้ำปั่นก็ปลูกยายนั่นคนละครึ่ง
ปานคำหมากบ่สมใบพลู
ปลูกกับแม่ไอ้นั่นน่ะ แม่ไอ้มีนาเมษาคนละครึ่ง
ปานควายตู้มันบ่สมกา พ่อเขาไม่
เรือลืมคืนแบบเพื่อนน้ำปั่นเลย
ปานว่าแล้วคืนงูสิง ปานว่าลิง
แต่ก็สะสม
มันบ่สมสาง
แบบไว้แหละ กว่าจะที่บ้านเลยแค่ 2,000เอง
ปานทองคำบ่สมขี้กู
สะสมไว้ไปทำทางไป ไอ้ก็เติมน้ำมันรถอีกอ่ะ
อันนี้ก็ว่า
ไปหาหมอก็จะเติมน้ำ
ลอย
เออนอนลูกนอนนอน ไปเที่ยวเปล่าเดินคล่องแล้วไปเที่ยวเปล่า
ยามอากาศแสนเศร้า
ไปเดินเล่นในนั้นเปล่า แม่ก็ชอบนะไอ้นม
คือกับเจ้ามาอ่านอวย
ไอ้นมสดมันไม่ดื้อไอ้ล่า
ปานว่าควยมันเอ็นกา
ถ้าไอ้ล่านะมันดื้อ มันไปไม่ได้เลยไอ้ล่าไปเที่ยวไหนอ่ะต้องให้พ่อมันไปด้วย
เปรียบกับเขาไหม เปรียบกับเจ้า
ถ้าพ่อไม่ไปมันก็ไม่ไป
เปรียบสบายมันขี้กลัว
เหมือนที่เคยเห็นนั่นแหละ
คุณบัวบัวมันซาบ่
ให้พ่อมันไปด้วย
ดอกบ่ถึงกัน
ไอ้แล้ววันนั้นน่ะเคยพาไปล้างเครื่อง
บ่สมกัน
ล้างด่านข้างล่างรถเห็นปะ
อันนี้บ่ว่าลอย
ก็อยู่นิ่งเห็นปะ ลองเลยไม่อยู่เดี๋ยวไม่อยู่หรอก ติดพ่อมัน
โอ้
คือไปเล่นตรงไหนก็ได้อะแต่ต้องมีพ่อมา
เสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมให้เจ้า
อาจจะย้ายไปเดินเล่นมั่ง
อ้ายบ่มีปัญญาพาเจ้าไปย่าง
ก็พาไปได้ แต่ให้พาแต่ว่าให้พ่ออยู่ด้วย
กินเจ้าเป็นบายอ้ายมันทุกข์ย
ก็ดีนะถ้ามีบ้านประจวบนะจะให้เองอะ นั่งเฝ้ามันพาก็ไปดูพาก็เลี้ยงมันนี่แหละพาไปเล่นแต่ว่าเองนั่งด้วย ไม่ไหวเดี๋ยวก็เองนั่งข้างล่างนั่งของมัน หลังบ้านที่โรงแรมที่เราจะไปอยู่ก็จริงแต่ว่าเนี่ยร้านนั่นน่ะหลังบ้านก็น่าเล่นหน้าบ้านก็น่าเล่นแล้วก็เอาครัวนั่นแหละหุงข้าวกินนั่นแหละครัวที่ร้านคาราโอเกะนั่นแหละข้างล่างหลังบ้าน ข้างบนก็มีครัว ข้างบนน่ะ ชั้นล่างอะนะ เราเข้าประตูหลังนะประตูหน้าบ้านไม่เข้าสวนยางไม่ได้ เข้าประตูหลังดีกว่า ถ้าประตูหลังก็ต้องเข้าทางนี้เลยเดินอ้อมมาทางบ้านในร้านอาหารไอ้มดแดงอะนะที่เราไปกินกันนะตอนเช้า โอ้มันร้อนจริงๆเนาะร้อนแดดเนาะ ตอนแรกมันก็เย็น สักพักมันร้อนเห็นไหมพอแดดออกมันก็เย็น อาบน้ำสบายดีเนาะแต่ถ้าสบายดีจะอาบถ้าไม่สบายไม่อาบมันเลย
กับเจ้าเป็นทองค
แต่ถ้าไม่ได้สระผมเป็นเดือน หมอเขาแนะนำมาว่าไงรู้ป่ะถ้าไม่ได้สระไม่ได้อาบน้ำเป็นเดือนเราต้องสระตอนวันพระ
จอดบ่กัน
นี่วันเสาร์มาลืนนี้ก็ไปแล้ว อาบน้ำเตรียม หนาว เราไม่รู้ว่าจะแจ้งพรุ่งนี้ทีอ่ะว่าจะได้ถึงตอนไหนดีแล้วไปถึงแล้วก็ขึ้นเตียงเลยเราขึ้นไปนอนรอไม่ต้องไปนั่งรอเหมือนเองนั่งวันนั้นอ้าว ไอ้ดักหนีเขาคุยธุระกันอยู่ โอ้ไอ้นี่ก็จะโรคจิตนะเนี่ยมองดูสถานการณ์แล้วว่า ถ้าจะไม่แตกคอ วันถอดเกือกแต่ก็ถอดเองเหมือนเดิม น้ำยาถอดเกือกยังอยู่อ่ะ เขาเรียกน้ำอะไรอ่ะเรียกไม่ค่อยจะถูก ไหนลูก แม่บอกน้องแล้วมันร้อนน้องไม่เชื่อแม่ ขึ้นเธอไปหาพ่อไปหนูขึ้นไม่ได้เองพ่อก็ร้อน เอานี่มา ร้อนเลยร้อน ร้อนร้อนเหนื่อย ดิ้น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  มานอนตรงนี้มา มาเร็ว นอนที่แม่นี่มา
ไอ้บ่มีปัญญาไปซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมให้เจ้าได้ใส่ไอ้บ่มีปัญญาพาเจ้าไปย่างอยู่เทิงหาดหรูกินชาบูเป็นไป ไอ้บ่มีปัญญา อีหลี ก็เผาทานเลี้ยงใจบ่ว่างเลย
โอ้ร้อนแดด เปิดแอร์ก่อน
บ่มีอนาคต
ร้อนอายแดดอ่ะ
อีหลี ก็แก่กล้องที่สูตรบ่ว่าหนึ่ง
เอาไว้เปิดแอร์ก่อน เออ พูดดีๆด้วยโน่
แก่คนบ่เป็นกา
โอ้ข้าวมันนั่นเนี่ย
วนอกว่า ก็ยังว่าสอ
โอ้
ย ไอ้บ่มีปัญญาไปซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมให้เจ้า
เดี๋ยวได้เอารถเก็บบ้านนั้น
ได้ใส่ไอ้บ่มีปัญญา
เสียใจด้วย รถเก็บมาติดบ้านนั้น
พาเจ้าไปย่างอยู่เทิงหาดหรูกินชาบูเป็นไป ไอ้บ่มีปัญญา อีหลี
ทุ่ม ทุ่มหนึ่งแล้วค่อยเปิดหนังไอ้นี่ไม่ค่อยชอบดู ปัญญาอ่อนที่ดูที่ปัญญาอ่อนปาเกียร์ทีเดียว
ชีวิตก็มีส่ำนี้ จากมื้อใดน้อเฮาสิตายจากกันโตฮู้บ่ว่าชีวิตมันสั้น อยากให้หันมาลองใส่ใจ ที่เฮาบอกฮักโตซุมื้อ ที่เฮาเว้าว่าคิดฮอดหลายซื้อของที่โตอยากได้ที่อยากกินก็ย้อนว่าฮัก แต่ที่เฮาถามว่าโตฮักเฮาบ่
เนี่ยมันชอบเพลงเนี่ยเพลงโปรด
ที่เฮาสอว่าโตคิดจั่งใด แค่อยากได้ยินอยากฟังอยากกอดไว้ ตอนที่ยังมีเวลา หากแม่นว่ามื้อหนึ่งเฮาตายถ้าบ่มีเฮาอยู่ตรงนี้ล่ะ โตสิเสียใจแน่บ่ว่าที่บ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาเคยขอ อย่าบอกคิดฮอดตอนที่เฮาตายคำว่าคิดฮอดหลายหูเฮาบ่ได้ยินอย่าเอียงแก้มให้หอมเฮาบ่ได้กลิ่น อย่ากอดเฮาเพราะเฮาบ่รู้สึกอย่าบอกว่าฮักย้อนเฮาบ่ฮู้สิบอกคืนจังใด อย่าให้ของที่เฮาเคยอยากได้ ย้อนคนตายมันบ่ได้ใช้ ถ้าเฮาฟื้นคืนมาบ่ได้ โตสิเสียใจโตสิให้ นำเฮา บ่ ถ้ามือหนึ่งเฮาบ่หายใจบ่อยู่ตรงนี้ อยากสิฮู้ว่าโตสิฮู้สึกจังใด ถ้าบ่มีเฮามาคอยบอกเธอว่าฮักเธอหลายโตสิเสียใจ โตสิให้ นำเฮา
มาถ่ายของแบบ ฮะมาถ่ายยาอยู่เนี่ย ถ่าย ตอนนี้
140 บาทมึงโอนค่าอะไรอ่ะ
ฮะ
140 บาทมึงโอนไปค่าอะไร
ก็มาเปลี่ยนค่าใช่ป่ะ แล้วคนที่เขาเอาให้อ่ะเขาบอกว่าราคาแพงกว่านั้นหน่อยเขาก็เลย
เฮาถามว่าโตฮักเฮาบ่
เอา
ที่เฮาสอว่าโตคิดจังได้
เอาราคาเดิมเขาอย่างเข้าใจ
แค่อยากได้ยินอยากฟังอยากกอดไว้
ก็ดี
ตอนที่ยังมีเวลา หากแม่นว่ามือหนึ่งเฮา
ตอนนี้จะไปออกกำลังกาย
ตาย ถ้าบ่มีเฮาอยู่ตรงนี้ละ
ไปทำของทางที่เขาทำงานเขาก็
โตสิเสียใจแน่บ่ว่า
ก็ดีไปสา
ที่เฮาเคยขอ
ไป ใช้ประปาที่ เส้น
อย่าบอกคิดฮอดตอนที่เฮา
ร้อยเลยเชียงใหม่ไปแล้วก็15 กิโล
ตายคำว่าคิดฮอดหลายหูเฮาบ่ได้ยินอย่าเอียงแก้มให้หอมเฮาบ่ได้
เขาถามก่อนว่าไหนด่านที่ผ่าน คนไทย เปลี่ยนขึ้นไหนเปลี่ยนขึ้น เอาอ่ะ
กลิ่นอย่ากอดเฮาเพราะเฮาบ่รู้สึกอย่าบอกว่าฮักย้อนเฮาบ่ฮู้สิบอกคืนจังใด
รอบเออ ใช่
อย่าให้ของที่เฮาเคยอยากได้
ว่าอะไรก็ไปแต่รถติด เลิกงานดีกว่า
ย้อนคนตายมันบ่ได้ใช้ ถ้าเฮาฟื้นคืนมาบ่ได้
เล่นลมมารถติด
อย่าบอกคิดฮอดตอนที่เฮาตายคำว่าคิดฮอดหลายหูเฮาบ่ได้ยินอย่าเอียงแก้มให้หอมเฮาบ่ได้
มีหัวกับ ติด มาถามอีกสายติดบอ บอมี บ่มีเลนควาย
กลิ่น
ลาวนี่ก็ท่วมเพื่อฝนตกจะท่วม
อย่ากอดเฮาเพราะเฮาบ่
แล้วความแรงผู้ใดก็แรงตามคือกัน
อย่าบอกว่าฮักย้อนเฮาบ่ฮู้สิบอกคืนจังใด
อาจจะพัน โอ้ย
อย่าให้ของที่เฮาเค
ซื้อข้าวกันเองไปซัดนอก
ยอยากได้ คนตายมันบ่ได้ใช้ ถ้าเฮาฟื้นคืนมาบ่ได้ โตสิเสียใจโตสิให้ นำเฮา บ่
เวลาตามทาง รถหลายไปไวบ่ได้ อันตราย เดี๋ยวว่าสิตำดากกัน บ่ได้กลับบ้านเด้บ่ได้กลับบ้านเก่าหรือไปโรงพยาบาลเด้บ่เจ็บหนักก็ไปโรงพยาบาลตัว อ้าวมื้อนี้เป็นคือดีแท้วะเป็นวันหยังน้อมีหยังสิเว้าสู่ฟัง บ่มีผู้ใดกวนรถ
อย่าบอกคิดฮอดตอนที่เฮา
ข่อยเด้ กวนสัตว์แข่งข่อยเด้
ตายคำว่าคิดฮอดหลายหูเฮาบ่ได้ยิน
พี่รถด่วน เรามา
อย่าเอียงแก้มให้หอมเฮาบ่ได้
เบิ่งทางให้
กลิ่น อย่ากอดเฮาเพราะเฮาบ่ อย่าบอกว่าฮักย้อนเฮาบ่ฮู้สิบอกคืนจังใด อย่าให้ของที่เฮาเคยอยากได้ ย้อนคนตายมันบ่ได้
บ่ให้เบิ่งรถพ่อใหญ่
ใช้
เขาบ่ให้เจ้ามาเว้ากัน
ถ้าเฮา คืนมาบ่ได้
เดี๋ยวเว้ากับผู้อื่นน่ะ
โตสิเสียใจ
วายพี่รวดก็ได้
โตสิให้
เด็ก
นำเฮา
เบิ่งแต่เขาเจ้าเว้ากันเขาเจ้าบ่ได้สนใจรถติดเด้
บ่
โอ้พี่รวดก็ได้ โอ้ยรถติดเบิ่งจราจรให้รอข่อยแน่ เขาให้เฮ็ดเวียกได้นี่เขาบ่ได้ให้เจ้ามาเวรละเว้ากันได้นี่เอาขอคืนนี่ไปคาราเกะไหนนี่ ร้านเขาจะเปิดใหม่เขาเจ้าว่า มีแห้งกันเนาะ โอ้โอ้โอ้ไปบองเก่าหั่นละเขาว่า ร้านเดิมร้านเดิมคือว่าเขาจะว่าจังซี่โอ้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 อ้าวรถเก๋งนั่นกูว่าแล้วมันก็ว่าเบิ่งเนาะ ไอ้ห่ามันก็ยืนเว้ากันอยู่ในเราพี่รวดก็ได้ขอประทานโทษว่าคำหยาบบ่ว่ามวนนั่นเด็ก รถเก๋งกูออกมาแต่เหอะแล้วมันติดไฟไม่ใช่ติดไฟ เดี๋ยวก่อนไม่ติดไฟแดงไม่ก่อนเอาเนี่ยแท็กซี่คันนี้ก็คนรถเก๋งเขายังคะบ่น่าว่าเลยข่อยบ่น่าซบมันเลยว่าสิบ่มีหยัง สีชมพู
ก็ เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว
ท่อทหาร รอจุฬา ทคกรุงเทพมหานคร
ก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของใครคนอื่น
14 สีชมพูก็ได้สีวันที่ว่าเจอตองนะ
รู้ตัวดีถ้าหากฉันไปรักใครคน
ขอท่านสำหรับคำจาว่ามวนพี่น้อง
อื่น นอกจากเธอ
บักสันดาน
มันคงไม่ท้าทาย
บักนาหี บักปากบักบอดบักใจบักควายจะไรบักควายบักนาหีบักเจ็บปัดเจ็บหมาหูขี่หูดาก
ตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไง บอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จัก
เข้ารถที่มึงไม่ได้ไปเบิ้งเลยบอกเขาก็บอกอยู่เด้ว่าให้แนมทางแนมของแนมซ้าย
ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านนา
บ่ได้เบิ้งกูสิปาดก็ปาดกูสิเบียดก็เบียดกูสิคอมให้หันบอก
สติสตังค์ไม่ค่อยดี
กูสิกวนเย็นกูบ่กวน
รอวันเธอมาหา
เลขศูนย์ เอารถตู้อีกเอา
รอวันที่แฟนเธอหลับ
เฮ้ยสัญญาณไฟเปิดบ้างดิห่างใช่ว่ากูจะเข้าอย่างเดียวควาย
163268 กรุงเทพมหานครตอบ
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก
ดาแมนโหลด อารมณ์เสียได้พี่น้อง
เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงจะส่งซิกฉันจะไปหา
บ่น่าส้มมันเลยเนาะวางยาเนาะ ว่าวันนี้ให้คนสติ
จะไปขอที่หน้าประต
จะเกิด 5 นาทีค่ะ ถอดสั้นู ก็กวนคือเก่าค่ะล่ะ
ก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวัน
อ้าวอีนี่มันเป็นอย่างมานะรถตู้
เนี่ย
ไหน
ก็ได้
ดูนะรถตู้คันนี้เป็นบุรีเนี่ยสัญญาณไฟแม่งมันก็จะเปิดหรอกเวนเนี่ย
ก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วง และพาเธอเดินไปต่อ
ด่าแม่โหลดอ้าวสิเบียดหาแม่มันยักเอา
แค่คิด ได้ไหมทำแทนแฟนเธอคนเดียวก็ยัง
อ่ะ รถมันเห็ดไหม โอ้ตาย กอไก่สอเสือ 879 กรุงเทพมหานครตองนะ
ถึงต้นงิ้วจะมีน้ำผีก็พร้อมปีนไปหาถึง
รถเก๋งก็ได้
พี่แบตเตอรี่หมดหรือไงหรือยังไงสัญญาณไฟไม่อยากเปิดนะ
นรกอากาศร้อน แอร์จะ เพียงแค่เจอกันสักครั้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดทำไมอย่างเงี้ย
แดงก็แค่สัก
มักง่ายนะเราน่ะนะใบขับขี่ซื้อมาไงเฮีย
สวัสดีครับ รอวันเธอมาหา
เว้ยอบรมก็อบรมมาแล้ว4 ชั่วโมงแล้วนะ
รอวันที่แฟนเธอหลับต
บ่ได้จำ เอาหูซ้ายก็ลองหูขวา
ระวังลงยูทูบเด้อ
า เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อม
จะบอกให้เนี่ย กวนตีนมากมายหลาย
คิดเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียง
โอ้ ยมอไซค์มอไซค์โอ้ตายแล้วมันเบียดได้ถอย
ส่ง ไปหาเธอ
โอ้ยหัวใจสิวายพี่น้อง 9ขอไก่ฟอฝาของ
จะไปเคาะที่หน้าประต
2346 อีหยังแม่บ่รู้
ู
เว้ยขับรถสัญญาณไฟแม่งก็ไม่เปิด
ก็เป็นแค่ ได้ ไม่ใช่แฟนก็ยัง
รถราคามันแค่นี้ไอ้เหี้ย
จะรอเธออยู่ตรง
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีก
ห้าวเกิน
ไหนก็ทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและ
แล้ว นี่ดิ 8 กอไก่ฮอนโค 5173 มอไซค์ก็ได้
เดินไปต่อ แค่คิดได้ไหม
มึงเรียนจบมาการศึกษามึงแค่นี้นิสัยสันดานมึงยังมากกว่านี้เลยควาย
เดียวก็ยัง
แล้วก็ด่าแต่รถบรรทุก
มารยาท มีมารยาทในการขับขี่ เขาก็บอก
มึงไม่ต้องมาเล่นกูหรอกเดี๋ยวกูเอาลงยูทูบไม่ต้องห่วงกูหรอก
เขา
ไปดูเอาเถอะฟูจิ3เลยนะ
ก็บอก
จะบอกให้
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้แนมขวาแนมซ้ายก่อน
ช่วงนี้กูยิ่งชอบเลยพวกขับรถเหี้ยอย่างเงี้ย
มันจะไป อันนี้ก็บ่ได้แนมแล้วไปโลด
มีโชคชะตาใหญ่หากคา มีโชคชะตา
โอ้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  เรียน2.5ฟันดำ โอ้จมูกกู มึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องซะเด้อ โอ้ กูสิตายก็ย้อนมึงนี่ล่ะ เบิ้งมันยังปล่อยอยู่หัน
ดูขับรถอะสัญญาณไฟแม่งไม่เปิดเลย
ฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก
เอาทะเบียนมึงอยู่ใส่สัตว์มึงคือแลนใดอ่ะ
เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงแค่ส่งซิก
รถคันนี้ ปาดหน้าคอยพร้อม
ฉันจะไปหาเธอ
ทีมส้มหนึ่งคนจ้ะเบิ่งมันเห็นไหมเอาปากคันนี้ก็ได้
จะไปเคาะที่หน้าประตู
ทะเบียนมันไปใส่แล้วมันคือแลนใด
ขอเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดี
อ๋อมันให้แฟน กับพี่หลวดบอก อ๋อมันให้ซวยอยู่ว่าสัน
จะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนก็ทิ้งเธอ
เอ็ม 2.5 โอ้ย
ฉันพร้อมจะรับช่วงต่อจะพาเธอเดินไปตาม
สองสุปเท่าต่อตามเอาเงินเข้าไป แอบนาน1584
แค่กิ๊กได้ไหมทำแค่แฟนเธอเดียวก็ยัง
เปลี่ยน 0236 มหานครพร้อมล่ะ เอาอีกแล้ว
วันเดียวก็ยังดี
ขอจงการฐาน29246ถ่ายน้ำมันเครื่องสะเด้อพี่แอม2.5ฟันดำนะพี่น้องแยกใน1584
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก
เดี๋ยวคอยเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวพี่หน่วยเพิ่นสินำ
เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงจะส่งซิก
เดี๋ยวน้ำมันเบิดก็ได้จูงหลักได้เข็นหลัก
ฉันจะไปหาเธอ
ออกลอกเข็นยากอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวคอยไปหาชื่อ เติมน้ำมันซื้อ อันอายาโดบให้พ่อใหญ่พิษไม่จืดแต่เขาเอิญยังล่ะ เอ็มอาร์ถ้าอา เอิญว่าถือว่า
ไม่หนังครับ
กาแฟเบอร์ดี้
หวังสิฝาก
กับอันนั้น
ผีฝากไข่ยามเจ้าได้ใหญ่โตขึ้นมา
เขาเอิญยัง กับอีหยังเอิญว่าถือ
แม่โตนั้นนะ
กับ
แห่งเท่าไปหน้าเหลือเวลาอยู่นำบ่โดน
รีโพว่าสัตว์ ยังว่าแล้วบอกแต่เหิงมาละขอท่านโทษพี่น้องถ้ามีคนทักคอยชีลืม
ทนอุ้มท้อง รักของเจ้าจนเติบได้ใหญ่มาเป็นคน
น้องไปน้องนอนหลับอ่ะลูกอ่ะนอนไปนะ
กัดแขว
ถ้าไม่นอนจะพาไปเที่ยวด้วย
อด สู้แดดสู้ฝนสู้
อ่ะนอนนอน
โอ้แล้วข้อของมึงเนาะ
ความจนให้เจ้า สบาย
ไปเที่ยวบ่า
เป็นยังได้ยินแต่แนวเมื่อยใจว่าลูกชายโตมันบ่ด
เดี๋ยวคอยไปซื้อของก่อนเด้อพี่น้อง ของข่อยก็จะเป็นอาหารเสริม
ี
กินไปพีต้าฝุ่นแล้วไปนอนมีอยากเอากินกินเข้าไปโลดพี่น้องเดี๋ยวสิเท่าสิแก่ไผอยากเท่าอยากแก่
สุมหัวเมา ไล่ขาไล่ตีมีเรื่องไปทั่วบ่เว้น
หนังตาตก ตาเหี่ยวก็บ่เอาแล้วจ้ะเป็นมีแพนด้าหัน
บ่คิดว่า ลูกชายสิเป็นจังใดมาเห็นคือคำเขา
หีเหี่ยวยังเท่าหีเหี่ยวก็บ่คือกันนั่นล่ะ
ว่า เขาสุดลงตอนหน้าเห็นเจ้ามัวยา
ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยว
ป่านฟ้าผ่าลง
จะไปเที่ยวไปไหมนะพาไปเที่ยวนี่
ใจแม่ เป็นไปได้จังได้ ลูกชายหล้าของแม่
ไปเที่ยว
เหลือใจคักแท้
เออมาดูส้มสองคน
หัวใจแม่แตกสลาย โอ้ย น้ำตาแม่ไหล ยามเขาด่าให้ลูกชายบักซั
ไปเที่ยว
ว เจ้าหลงเมามัว มั่วสุมให้เขาได้
ไปเหรอ ได้บอกไม่ไป
ตี เก่งคักเรื่องฆ่าเรื่องตี บ่เคยสิมีแนวให้แม่ภูมิใจ สิท่าจนฮอดมื้อที่แม่มึงตายพุ้นบ่จังสิได้
ไม่อะ แม็กไม่อะ
ย่อยองลูกชายเจ้าขอ
ไม่มีแม็กใหม่เหรอ
ง ลูกชายหล้า ในสายตาเขาแนมบ่ดี ลึกๆแม่นี้ยังพร้อมสิให้อภัย
เดี๋ยวมันต้องขึ้นคือว่าแล้วเนาะ เอาแต่ของเองอะ
กลับโตสละเริ่มใหม่ ไทบ้านทรายอย่าได้สนใจ สิ่งที่พลาดก็ปล่อยมันไป กลับมาเป็นลูกชายหล้าของอีแม่ เป็นไปได้จังใด ลูกชายหล้าของแม่ เหลือใจคักแท้ หัวใจแม่แตกสลาย